สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ สบายดีพี่น้องเบิดสมองสบอนเนาะ
มาช่วยมื้อนี้มาช่วยไปกล่องกันหน่อยแต่แท้มื้อนี้
เออ
จ้า สบายดี
สบายดีพอซาธุว่าซั่น
ลง
โอ้ย
ลง
สาธุว่าซั่นพี่น้องเออเพิ่นเพิ่นสิเว้าสบายดีภาษาธุว่าซั่น ไม่เฒ่าแม่คือมาว่าแนวนั้นเนาะ สาธุ ไอ้คือมาสวยแต่มื้อนี้เฮ็ดกินเพิ่นสิแล้ววะ
เพื่อสิแล้ว
อ๋อมีหยังแหน่มื้อนี้
มี ซื้อสมพักแน่ปิ้งปลาแน่
เออ เฮากินมาแล้วเฮาน่ะ
ปิ้งปลาผัดอันแต่งเนี่ยแหละแม่ไปไปเขาห้องน้ำมาเถอะบ้างใหญ่พามาหลักกิน
<laughs> หมาหมาเถิกไงกินเบิด
เออจะมาไปมันได้จะเข้ามาในเฮือนจังวะ
ห่วยประตูบ่อัดเถอะ
อัดแล้วทางหนานะยังแต่ทางขางนั่นแหละบ่ได้อัด
เออ
แม่ไปเข้าห้องน้ำ
อืมอืม
มาเด้อมาเด้อลูก
มามามากินข้าวกินข้าว
กินข้าวมากินข้าว แม่ว่าหาเอาหน้ามาเด้อเด้อสลาม รถจะแม่นชาตินั่นใส่
มามามา
เฮ็ดหยังก็เดี๋ยวนี้เทิน
เฮ็ดโทรศัพท์ให้ยายเงิงให้ซุย
โทรศัพท์เป็นหยัง
โทรศัพท์โหลดคลิปบ่ได้ บ่โทรศัพท์มันตกพื้น โทรศัพท์ตกพื้นใส่กระเบื้องหน้าจอแตก
โทรศัพท์มัน
อืม
โอ้มันลงตกแห้ง
เออ
จอนอกก็จอใน
จอนอก ฮีออกก้าไปเลยแม่
ไปหลูดมือกันนะโอ้
เฮ้ย เฮ้ย สบายดีพี่น้องเนี่ย
โอ้ย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
น้องลิงบ่มามื้อนี้มันแดดพี่น้องเอ้ย
ข่าวลูกมากินข่าวหิมา
น้องลิงบ่มามันแดดแห้งมื้อนี้
ก่อน
เลยบ่เอามานำ เดี๋ยวกัปตันไปซื้อน้ำแข็งก่อนพี่น้อง บาดนี้มากินปลาเบิดแล้วซื้อยังบาดนี้ส้มผักบ่
ซื้อสมพักกับลาบหมู
<laughs>
ทอดไข่
หมาเขาไปหลักไอ้ หมากับเขาไปหลักกินปิ้งปลาเบิดว่าซั่น จอยเด้จอย
มาเด้อมาเด้อเฮ้ยมาเด้อ ตัวมาแต่เฮงละบ่อยหมอ
จอย เดี๋ยวสิไปซื้อกระเพเอาเอาหยังเอากระเพบ่
ทอดไข่แม่ก็จะ
สวย
เปื่อน
ว้าย มีแต่กิโลกิโลเท่เดียวนี่
สูกินเบิดละบ่ สูพากันกินเบิดละบ่
เออ เดี๋ยวจะไปซื้อน้ำแข็งมากินกับซ่าแหละซะ
ผู้ใดบ่ทันกินก็มา
มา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 กินข้าว
ปิ้งปลาดุกสามโตมันมาขาบาทเดียว ไปเบิดสองใหญ่เลย
อ้าว อีหยังอันนี้บาทนี่คือมานั่งอยู่บาทนี้ ไปแต่แม่กินอิ่มแล้วก็ลงนะแม่
เขาก็เห็ดเป็นบ่ซุย เห็ดหน้าโป๊ะเห็ดสะอาด
ที่จะต่อนะ
มื้อนี้น้องซุยก็มาดำนาซอยปลาดำเพิ่น
สบายดีพี่น้อง
สาวจอยมาเส้นเก่าเส้นเคย ดำนาแล้วเด้อจอยสิพาไปจวด ดำนาแล้วสิพาไปจวด อยากไปทางใดวะ ไปบ้านด่านบ่หรือไปไอ้ซิตี้
เพิ่นพี่น้องเอ้ย
เมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่พวกประดำพี่น้องเอ้ยว่าสิมาสอยตอนแรกเสือกสัตว์ไปสอยพ่อสี
เออโพซีมันก็ยังทันได้แล้ววะ
เออมันมีไฟไทยไฟไทยไฟขาดไห
เออ
ไฟจูบน้ำไหมันโทรมาก็เลยไปทางนั้นก่อน
มันเหตุกับไผ
กับแม่สองคน
เออ
หลายเติบ บ่มือน่ะเพิ่นบ่ได้ดำเพิ่นลงไปดำน้ำน้ำพ่อเฒ่าเบ้ามือนี่น่ะ เมื่อวานนี่ก็เลยพากันไปสอยทั้งเพิ่น ไป
มันยังหลายบ่โพสีน่ะ
ไปก็เกือบสิบ่รอดพี่น้องเอ้ยจะถือไม้ลักคุ้ยซักไปนำ
<laughs>
ไถหน้ากันไถเอาซื่อๆบ่ได้คาด
ห้วยหน้าโพสี
เพิ่นเว้าอยู่เพิ่นว่าตะเพียงน่ะให้ซื่อๆก็บ่เอา เฮาก็เลยว่า
โอ้
จ้างวันสี่ร้อย
นางพญาสองคนมาแล้วพี่น้อง
แบบเขาซักลูกนะ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มันโพดโพอะลีเฮาน่ะจะ
นางงามเนาะภาษีเสด็จ
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ระวังโทรศัพท์ตกออกจากถุงเสือด้วยมึงแพง
แนมเบิ่งทางตูดกูว่าอีจอยแม่นอลีบ่เฮ้ย
เบิ่งตูดนะบ่คือสาวจอยเว้ยคือผู้หญิงนี่
เออยังเท่านี้ให้หน้าน่ะ
เออ
แปลว่าแล้วมื้อนี้ติสะ
ชนะนะนี่นี่นี่ตาตาตากะนะ
เออนั่นแหละแล้วมื้อนี้ติสะ
สิแล้วได้ได้กล้าสิเบิดดำเลยเด้
หอยลูกน้ำดำน้ำได้
อืมเอาลง ลงเถอะแม่น่ะ
ปากแปร
ลงเถอะแม่น่ะมาแต่หึงเลยได้น่ะ
โอ้ยกระทำให้มันเรียบร้อยก่อน
เออ
ผมจะพัก
เออ อีหยังมาประกออีกเลยนะ
ท่านสิเลิกเฮ็ดหน้าพะยันบ่ได้กินข้าวพี่น้องเอ้ย
เออ
สิเลิกเฮ็ดหน้าพะยันบ่ได้กินข้าวปลาเมานะ
น้ำยังบ่หลายติลูก
โอ้ยเบื่อหน้าปลาเมาเด้เนาะ
มาบอกไม่เฒ่าว่าให้เศร้าเลยน้ำเราสิเบิดแล้วเรา
ว่าอยู่ว่าสตากะเนาะ
ยันสิได้อยู่บ่หรือว่าจังได๋นะ
ได้ได้ได้
เสียงยักษ์คือยังตื่น
เอามันแล้วเหลือน้อยเดียวนี่ เด้มันสิได้ เจาะไอ้เจ๊
เอานั่นเนาะ
อัดอัดไว้โลดนี่ทั้งลุมนี่มันสิได้เลยนี่
มันโอเคแล้วนะทางลุมนี่เป็นต้มกะยามัน
สู้ สู้ใส่เกิบด้านหน้านะสู้ใส่ได้จังใส่ได้บ่
มันไม่ได้จูบนะ
ฮะ
บ่ได้แหละมันจะเป็นหยังบ่ใส่แล้วเฮามันมัดเฮาบ่ใส่บ่ดำบ่ได้
เอาอะไรบ่ ป้าน่ะใส่เกี่ยวขาวปีเดียววิ สัญญาณแห้งเนาะแถวนี้เนาะ
อืมสัญญาณดีเลย
ไม่เฮ้ย
หานานาซานานานา
บ่แน่ชุบเตอร์คือได้แก้วพุ่นละอันละอันน่ะ
ห่วยห้องซื้อมาก็ได้แล้วเนาะ
ได้ แก้วเฮาหลายอันเฮา
ซื้อเอาได้แก้วนะ ผลิตเองบ่เป็นเนาะซื้อเอา
แม่เป่งมันมาเด้อเฮ้ย
ผลิตเอาเองบ่ เป็นชื่ออย่างเดียววะ
อืม
เจ็บขาได้เฮ้ยแต่คิวกินแหละบ่ทันเฒ่ากัน คิวอีหยังวะเอื้อย เวลาเฮามัดก้าเฮาแย่งเนี่ยนี่มันแย่งเฮาบ่ได้
อะไรจะมีการอยู่ประกอบ
หัวก็บ่มีนวดมันจะเกลือ
อืม
<laughs>
ตะคริวกินขาเลยเฮ้ย
โอ้
บอกให้ลดในน้ำหนักนะ
อืม
เป็นตะคริวติ
ตะคริวค่ะตะคริวมาแล้วไปตะคริว
ตะคริวตะคริว ตะคริวตะคริวเออเอาแล้วแต่สีห้องเนาะพี่น้องเนาะ
พ่อเลยแหละน้ำในบุ่มจะมืดแหละ
มึงเฮ็ดพอมึงขี่อย่าที่อยากไปจ้ะ
แล้ว
แหละตะกอกตะซอก
แล้วแล้วฉายาแล้วบ่
มันสิแล้วแล้วอดใจน้อยเดียวว่ะสิ
ปลาละผลายเนาะเขาอย่าละหมดเนาะติ
อืม
ปลาปล่อยจนหกแสน
เออ
จนปลาแบบ
หก ปลาปล่อยนะหกแสนโต
เป้าอยู่บ่อน้ำกันกับชุมเฮานี่
หกแสนโตคือหกแสนกีบ
หกแสนมันหักลายเขาเจ้าตักให้เป็นถ้วยเป็นถ้วยของเฮานะสามแสนนะจนยืด
แสนกีบ
เออ
มันเฮาพลบูมนะปล่อยลงนะจนแตกสุดสวดจุสับปะซิว
โอ้
ขยะละยุดสต็อปนั่นอยู่เด้อ
หัวแล้ว หัวอาหารเด้
อัดเวียดที่บอย
เอาเกลือหัวอาหาร
เออเราเกลือหัวอาหาร
บอย
น้องมึงเด้อสุย
น้องเฮาบ่ทันซื้อ
อัดเวียดมันอยู่ตะกร้าทั้งเทิง
เออ
กะยามันนี่เป็นตัวนี้ลงโอเป็นตัวนี้ลงป้อยไม่ดอก
ไปซื้ออยู่บ่อนะมันต่างกันกับเขามาขายได้
พอแล้วอัดลง
อัดโลดอัด
ลายโพดโพเป้าอยู่บ่อนะ
อัด
อาจจะมาขาตะกร้าตัวเทิงนั่นตัวให้ตัวเทิงนั่น
นี่นี่นี่อัดให้นี่ก่อนนี่ไอ้บอยให้มันเต็มให้นี่ไว้ก่อนนี่
ยินประพูดง่างมามื้อเช้านี่ว่า มันโหมาบอกอันเมียแล้วว่าซะ
ปิดเห็ดหยางจูบใส่ให้หน้าก่อน
ดูดน้ำว่าซะ น้องบกแห้ง
ให้ให้มันได้เบิดซะ
โอ้ยบักเทินเห็ดบ่เป็นเด้อน่ะนะ
เทิน
ไปนะ
มันเป่งเอาใส่กันได้อยู่นี่ว่าเฮาดำ
มันได้ท่านอยู่บ่แถวเทิงน่ะไปเบิ่งน่ะดู
คือสิปิดไว้แท้บ่ทันละดูดใส่ครับ
ให้เทิงน่ะบ่ทันได้
เช้าเฮ็ดหน้าแป๊บเดียวเนาะร่วมสองส่งจากมือ
เว้าน้ำนะมันมีอยู่บ่ตั้งเทิงน่ะ
น่ะ
ยัง
บ่ปาดดำตาสองขีดเลย ปลาดำสะกลัว
น้ำให้เจ้าเทิงก็บ่ได้มีพอดี
บุมีก็สร้างทาดำน้ำพ้นคำดำบ่ได้ก็ให้เดียวนะ
ก็เอาใส่ไว้ให้เทิงอยู่จังหน่อย
ใส่ไว้ให้ถึงไว้ดำนั่นแหละ
ใส่ไว้ให้เทิงโลดมันมันเรือมันเป่งลงมาได้ได้ให้เทิง
แต่ว่าให้เทิงงานได้ก็บอกเขา บอกเขาอิงบ่บอยน่ะ
เอาสำที่ทูที่ถูดไป
อาจจะให้
เฮ้ย
ก็พอ
เทิงน่ะ
เอาไว้ให้เทิงก็อัดไว้โลดให้มันได้ดำโลด มันสิบกไว้แต่บ่
เผื่อมันไหลมาเบิดชูบ่องชูบอนมันก็สิบ่พอ
เออเผื่อมันไหลมาแต่หน้ายี่เงิงมันก็พอเลย
ยายนั่นยายนี่เนาะ มือนะ มือป้าเมานั่งเฮียงกับป้าดำนะเขาให้ไปเอายายเขียวยายเงิงมานั่งเฮียงกันน้ำมือนะ เขาว่าไปเอายายเขียวยายเงิงมานั่งเฮียงกันในเด้อเขาว่า
นางบ่
<laughs> เออ
เฮาอ่ะ เฮาอ่ะเฮาก็เลยตอบว่า
สี่คน
อันนี้มีโอกาสก่อน
สี่คนเขาว่าให้ไปเอายายเขียวยายเงิงมานั่งเฮียงกันแน่เขาว่า
โอ้ นี่จะพูนาตั้งแต่เนาะ
พี่น้องเออพี่น้องบอกให้เอามานั่งเฮียงกัน <laughs>
มานั่งเบิ่งหน้าดำบ่บ่
เออมานั่งเบิ่งหน้าดำกันบาดนี่
เออพัดเป็นพัดเป็นน้องบ่
นี่เงิงเราผัดบ่ได้กันหนาเราบ่ได้ดำปานใดได
เออ ใครแน่ไม่บูน่ะ
อืม
บ่บ่น่ารักเที่ยงนะ
อืมหนาเราเกลี้ยงได้
สุเพิ่นนี่ตี้ยายเขียวยายดำ
ใช่ใช่ปะ
<laughs> ป้าเมา บ่าวกัปตันเนาะพี่น้องจนบ่เห็นพู้นแหล้ว
ทุกกหมู่เพราะมันยาเขียวกับยาดำ
อืม
<laughs> โอ้ผัวเพิ่นผัวเพิ่นมักแต่เด้อ เพิ่นว่าว้ายให้มักคนขาวนี่บ่ได้มักได้พ่อเฒ่าเพิ่นว่า บ่งามเพิ่นว่า ตั้งแต่เพิ่นเว้าใส่ยายเขียวเสวยแหละเพิ่นมักเมียเพิ่น <laughs>
อ่ะมันเป็นหยาเนาะ มันแบบงาม
โอเคพี่น้องมาฮอดสำนีกัปตันก็สิปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อ
นานเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องสบายดีสบายดี อืม
ใช่ใช่ใช่จักบ่
สวัสดีครับ
ยังทงหนึ่งบ่โตนะ หน้าโตนะเขาก็ไปเห็น เขาว่าหากระแดะถุงหนึ่งไป
อืม
ยังทงหนึ่ง
อืม
จอยเออยังตรงหนึ่งจอยกับสิเมื่อดำแล้วเนาะบ่แล้วเนาะ
บ่ได้มือนะ
บ่เมื่อบ่
ไม่ไปแม่เด้
เออ
อืมต้องอยู่น้ำแม่มันใกล้
ไม่ไปอยู่
โอ้ ฟังว่านี่จอยลูกสาวหลาซะ <laughs>
อืมลูกสาวละ
เออ ลูกสาวหลาก็เคี้ยวกูหมูซ้ำ หมูมีไผเคี้ยวซ้ำ
ต้องเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้องสบายดีสบายดี